พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
นี่พ่ออยู่นี่ ดูนะ นี่พ่ออยู่นี่ เห็นหรือเปล่า
พ่อไปอะไร เออสกล
อ้าวรู้ได้ไงอะ
ก็หนูเคยไปนี่
นี่ ตรงนี้เหรอ
หนูก็เคยไปเนี่ย
ตรงนี้นะ
ใช่
ใช่หรือเปล่าตรงไหนเนี่ย
ตรงตึกฟอกไต
อ้าว โรงพยาบาลเหรอ
ใช่
โอ้หนูรู้ด้วยว่าเป็นโรงพยาบาล โอ้ว่าจะหลอกซะหน่อยว่าพ่ออยู่ งานอะไรนะแห่ปราสาทผึ้งหรือเปล่า
พ่ออยู่ไหน พ่อไปทำอะไรเหรอ
พ่อไปเยี่ยมญาติไม่สบายญาติเข้าโรงพยาบาล
แล้วทำไมพ่อไม่กลับสักทีอ่ะ
พ่อจะกลับได้ยังไงพ่อรอเขาอยู่พ่อเพิ่งจะขับรถมาถึงแล้วพ่อก็รอเขาไปเยี่ยมอยู่ เออพ่อเหนื่อยพ่อก็เลยมานั่งรอที่รถ หนูโทรมาเหรอเมื่อกี้นะ
ถ้า ใกล้วันเกิดหนูแล้ว
อ้าว ใกล้วันเกิด
เดี๋ยวเข้าโรงเรียน
วันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่นะ23อะไรนะ
เข้าโรงเรียน 23 10
ฮะ
29
อู้มั่ววันเกิดหนูวันที่23
วันไหนอะวัน23
วันที่23พฤศจิ อีกกี่เดือน
อ๋อ
อีกไกล
ป้าจะทำอะไรให้อ่ะ
ต้องใส่จะต้อง ซื้อเค้กวันเกิดแล้วมั้งไม่เอาไม่เอาดีกว่าเค้กหนูโตแล้ว หนูโตแล้วหนูไม่กินเค้กแล้วมั้ง เออ กินอะไรดี เออหมูกระทะดีไหม โอ้หมูกระทะกับหนูหนูน่าจะไม่อยากกินแล้วล่ะ
พ่อ ทำ ทำหนูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์
โอ้แฮมเบอร์เกอร์เลยเหรอ KFC เหรอ
แฮมเบอร์เกอร์
โอ้วันเกิดอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ ที่ไหนล่ะเขาขายที่ไหนล่ะ
ใช่ไม่ใช่อะไรนะ พิซซ่าหนูอยากกินพิซซ่า
พิซซ่าเหรออุ้ยพิซซ่าเยอะแยะแถวบ้านพ่อนี่เพียบ ขายแบบ ถาด200 100ก็มี ถาด79 บาทก็มีกินคนเดียวอิ่ม
ขอสองอันได้ไหมอ่ะ
ของหนูมันต้อง
เดี๋ยวมีคนมางานวันเกิด
ของ ของหนูเนี่ยต้องเป็นถาด199ดูจากตัวแล้วน่าจะกินถาดเดียวไม่อิ่ม <chuckles> ต้องถาดใหญ่หนูอะถาดเท่ากระด้งเลย
พ่อจะกลับกี่โมงเหรอ
พ่อยังไม่รู้เลย
ในรถพ่อ
เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะกลับกี่โมงเนี่ยดึกแล้วเนี่ยง่วงนอนแล้ว
พ่อคันรถพ่อคันสีเขียวๆเหรอ
ฮะ
รถพ่อคันสีเขียวๆเหรอ
รถพ่อไม่มีคันสีเขียวมีแต่คันสีขาวทั้งหมดเลย
ไหนอะ
นี่ไง เอ๊ะ กระบะนี่ไง กระบะนี่ไม่เขียวเนี่ย
โอ้โหกระบะแต่ง
มันขาวนะเนี่ยลูก
กระบะแต่ง
อันนี้ไม่ใช่รถพ่อรถพ่อสีขาวแบบนี้นะ
อ๋อเหรอ
เออนี่รถใครไม่รู้นะเขามาจอดใกล้รถพ่อเฉย
ก็เสื้อสีเขียวเหมือนพ่ออ่ะ
ๆเออเนาะเสื้อกับรถเขาดูสีเดียวกันเลยนะนี่ โอ้สงสัยพ่อต้องไปเปลี่ยนสีแล้ว
ถ้าเขาใส่เสื้อสีขาวถ้าเขาใส่เสื้อสีขาวสลับรถกันได้
เออ มันเข้ากับเสื้อพ่อแล้วนี่ไอ้คันนี้นะ เออ
แม่ใส่ชุดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนอนหลับแล้วหลับไม่รู้เรื่องแล้ว
แม่
นี่ไง นอนกองดักอยู่นี่นะ
สีแดง สีแดง
<chuckles> เออ นี่เขามาแล้วพ่
อ้าวไม่ใส่
อจะกลับแล้วนี่
ไหน
นี่ไงตามาแล้วนะหวัดดีตาหน่อยสิ
ไม่ใส่เสื้อชมพู สวัสดีค่ะ
เออ เออ หนูทำอะไรนะ นอนเหรอ
สวัสดีครับผม
โอ้ มาครบหรือยังนี่ไป นี่พ่อจะกลับแล้ว
เอา
ครับ
ว้า
ค่ะ
ย
เอาสวัสดีที่ลูก
สวัสดีก่อนค่ะแล้วสวัสดีก่อน
ไปจ้า
ใครเอ่ย
เออ
สวัสดีไอ้ เหี้ย
เออ
ว้ายฟันหลอ
ไอ้เหี้ย
ฟันหลอหลานใครวะทำไมฟันหลอจังเลย หนูกินข้าวยัง
จำไม่ได้หรอกดูท่าทางจำได้เหรอ
จำไม่ได้หรอกตอนมาเนี่ยตัวเบเบาะอยู่เลย
ไอ้ชายรถอะไร
อืม
อ่า
ตอน
พ่อที่ให้เงินหนู100ใช่ไหม
ตอนไป ตัวแดงๆอยู่เลย
โอ้ จำได้แต่ตอนให้เงิน
โอ้โหจำได้แต่ตอนให้เงิน
<chuckles>
ว้า
แสดงถ้าอยากใครอยากให้จำได้เยอะๆต้องให้เงินเยอะ ใช่ไหม
หนูจำได้เยอะอยู่
เออ
มา
นิดหน่อย
ใช่ใช่ไหม
แต่พอเขาได้เลยนะ อาจารย์ได้ นี่นะ
พ่อ พ่อจะกลับแล้วเหรอ
อะไร
อะไรลูกบุญอะไรล่ะเนาะ
ไป โอเคพ่อขับรถก่อนลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผ
บ๊ายบายคิดถึงครับ
ม